สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้จะมาทดสอบมีดทรงคัตติ้งนะครับใบยาว สิบ นิ้วด้ามยาว ห้าจุดห้า นิ้วอันนี้ ตัวด้ามนะครับ ตัวด้ามครับ ตัวสันนะครับ เหล็กแหนบตีร้อนชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ รับประกันบิ่นแตกหักเหมือนเดิมนะครับเล่มนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมส่งนะครับวันนี้ก็ สับไม้ สักกันอีกแล้วนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวขอท่อนนี้บ้างนะครับ นี่นะครับ คมยังอยู่ดีเลยนะครับไม่มีการที่จะบิ่นแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้งานด้ามนะครับแล้วก็นี่ฮะรอยฟันครับ รับประกันบิ่นรับประกันนะครับบิ่นแตกหักเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมส่งนะครับ รับประกันใบมีดนะครับเหมือนเดิมแล้วก็รวมส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับเล่มนี้ยังว่างอยู่นะครับ นะครับ ฝังหมุดโมเสกเรียบร้อยนะครับลากไม้พยุงนะครับ แล้ว นะครับเช็คซ้ำนะครับ เพื่อดูว่า การรักษาคมเป็นไงนะฮะ ถ้าปาดกระดาษได้ก็ถือว่ายังรักษาคมได้ดีอยู่นะครับเนี่ยครับ นะครับ ขออนุญาตเช็ดคราบอีกทีนึงครับ เนี่ยฮะ คมของใบมีดก็ ถือว่าดีนะครับไม่มีการบิ่นแตกหักนะครับพร้อมส่งเลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมส่งครับ ขอบคุณทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับ